สำหรับบุคคลตัวอย่างในวันนี้ก็จะนำเอาเรื่องอายุวัฒนากุม,มารมาเล่าให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่าไม่เข้าขการเจริญพระกรรมฐานนักแต่แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะได้ทราบชัดถึงกฎแห่งปานาติบาฏ ได้ว,ว่าการต่ออายุเรื่องใน,ในบุคคลที่ถึงอุปคาตกรรมที่เรียกว่าจะตายในระหว่างอายุยังไม่สิ้นอายุไขซึ่งองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงกระทำเองเรื่องนี้ก็มีว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอาศัย ทีฆะลาพิกนาคนครแล้วก็ทรงประทับอยู่ในกุนดีในป่าทรงปรารบกุม,มารผู้มีอายุยืนเป็นเหตุสมเด็จพระบรมมลรเชษฐ์ในตนตัดกถานิว่าสนภิวาทนาสีรทิสะเป็นตน้นความมีอยู่ว่ามีพรามสองสหาย เป็นคนชาวทีฆะลัมพิกะนครบวชในลัทธิภายนอกพระพุทธศาสนาที่เราเรียกกันว่าเดรธีบำเพ็ญตบะสิ่งการนานคำตบะแปลว่าอุบายเป็นเครื่องทำลายกิเลสหรือเผาผลาญกิเลสหรือว่าอุบายเป็นเครื่องทำลายกิเลสให้เราร,อร้อนให้กิเลสสิ้นไป เฉพาะเวลาที่ปฏิบัติสมณธรรมอยู่นี่สิ้นเวลาที่สี่ปีน่าคิดนานมากพรามสองคนนั้นคนหนึ่งคิดว่าประเพณีของเราจะเสื่อมเสียแล้วนี่หมายความว่าการประพฤติปฏิบัติในสมณธรรมหรือในตบะเป็นไปไม่ได้ดีแต่คืนอยู่ก็จะเสีย เรืงดำริต่อไปว่าถ้าเราปฏิบัติเอาดีไม่ได้จิตใจยังโลภโมโทโสันมีความกระสันในระหว่างเพศมีความอยากรวยยังมีความกโกรธยังมีความหลงอย่างนี้เราสึกดีกว่าเมื่อดำรินนั้นแล้วจึงได้ขายบริขานรนคือตบะของตนเครื่องทำตะบะว่าให้แก่คนอื่น เมื่อสืกมันแล้วก็ได้พัญญาการได้พัญญาคนนี้ก็จะต้องเสียอะไรกันบ้างล่ะสมัยนี้เขาเรียกว่าเสียข้าเส้นสอดด้วยโคร้อยตัวกับทรัพย์อีกหนึ่งร้อยกรหาปะนะเป็นตั๊งัวร้อยตัวกับเงินอีกหนึ่งสี่ร้อยบาทนะ่สี่ร้อยร้อยร้อยตำลึงก็สี่ร้อยบาท สนามสมัยนั้นแพงมากให้ตั้งไว้เป็นกองทุนเพื่อเป็นกองทุนในการต่อมาปรากฏว่าพัญญาของเธอตั้งคันขึ้นแล้วก็คลอดบุตรนึกสงสัยเหมือนกันแกบวชเป็นพรามม์าตั้ง48ปีตอนศึกวันนี้นี่แกอายุเท่าไหร่ถ <c oughs> ้าว่ากันอย่างน,น้อยก็ปาเข้าไป70ปีแล้วมาแต่งงานมันใกล้จะาตายเต็มที แต่เรื่องของคนจะแต่งงานทีอย่างมันก็หมดเรื่องว่ากันต่อไปโสดสหายของเขาคือพรามที่ยังอยู่ในทินต่างทินในเวลาครั่งหนึ่งก็กลับมาสู่บ้านเดิมตอนนี้สหนับตาพรามคนที่ออกมามีเมียได้ยินข่าวว่าเพื่อนเก่ามาจึงได้พาบุตรกัญญาไปหาพรามเพื่อนเมื่อสนทนาปราศัยกันแล,แล้วเวลาจะกลับ แกก็ลูกให้พัญญาอุ่มกราบต้อมเสกการลาท่านพรามณผู้เป็นเพื่อนก็บอกว่าทีคายุโกโหตุขอท่านจะมีเป็นผู้มีอายุยืนนานเมื่อผัวลาแล้วมีก็ส่งลูกให้ผัว <c oughs> แล้วกราบพรามคนนั้นก็กล่าวว่าทีคายุโกโหตุจึงแปลว่าขอท่านจเป็นผู้มีอายุยืนนาน <c oughs> มาในตอนหลังพราหมก์ก็ให้ลูกน้อยลาบ้างเป็นอันว่าท่านพรามณ์องค์นั้นท่านนิ่งเสียเมื่อสองคนสามีถามว่าเวลาลูกของเราลาท่านทำไมไม่ให้พรอย่างนั้นท่าน <c oughs> ก็บอกว่าการให้พรแบบนั้นน่ะไม่ได้เพราะว่าลูกของท่านน่ะมันจะตายภายในเจ็ดวัน คือจากวันพุ่งนี้ไปเจ็ดวันลูกของท่านญ่ตายถ้าเราให้พอรอย่างนั้นมันก็ให้พรผิดให้ไม่ได้รามผู้เป็นเพื่อนคือผู้เป็นพ่อของเด็กก็ถามว่ามีวิธีอะไรที่จะแก้ไขไหมท่านก็บอกว่าฉันได้แต่รู้ว่าเด็กจะตายแต่ว่าวิธีแก้ไขนี่ฉันไม่รู้เพื่อนจงได้ถามต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นใครเป็นคนรู้ ท่านพราามที่ยังบวชอยู่ก็บอกว่ามีพระสมณะโคโดมเท่านั้นที่จะรู้ <c oughs> คนอื่นเนี่ยจะไม่รู้นอกจากพระสมณะโคโดมแนะอาจจะมีสาวกคนท่านรู้ก็ได้ความรู้ของเราไม่มีถึงขนาดนั้นท่านพราามสองตายายผู้เป็นพ่อแม่ของเด็ก เมื่อฟังคำนี้แล้วเจรลาออกจากสำนักมุ่งตรงไปยังมหาวิหารที่องค์สมเด็จพระวิชิตมานทรงประทับ <c oughs> ขั้นเข้าไปเฝ้าแล้วก็ทำแบบเดิมหมายความว่าไหว้ผลัดกันไหว้นี่เข้าไปหาหมอดูไหว้พ่อไหว้พระพุทธเจ้าก็บอกว่าขอท่านจงมีอายุยืนแม่ไหว้ ท่านก็บอกว่าขอท่านจงมีอายุยืนให้ลูกไหวพระพุทธเจ้านิ่งเขาก็ถามในความนั้นพระพุทธเจ้าก็บอกว่านับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเจ็ดวันคือวันที่เจ็ดลูกของท่านจะตายฉันให้พรแบบนั้นไม่ได้ให้มันก็ผิดรามยิงถามองค์สมเด็จพระพู้มีพระภาคเจ้าว่า มีอุบายอย่างไหนบ้างหรือไม่มีอุบายอะไรบ้างหรือไม่พระพรุทธเจ้าข้าที่จะแก้กรรมของเด็กนี้ได้คือไม่ให้ตายในระหว่างชีวิตที่เป็นอย่างเด็กพระพุทธเจ้าสรงตอบว่ามีรามถามว่าจะทําอย่างไรองค์สมเด็จพระจอมไตรยจ,จึงได้ทรงตรัสว่าถ้าท่านจะเพึงตกแต่งมันดกคือทําเป็นโรงพิธีไว้บริเวณกลางลานบ้านของท่าน แล้วก็ให้ตั้งเครื่องบูชาไว้บนดบนั้นปูอาสนะไว้8หรือว่า16ก็ได้ร้อมรอบตั้งให้ตั้งตั้งเมื่อปูอานะสนะสําหรับพระนั่งแปที่นั่งหรือว่า16ที่นั่งก็ได้แล้วให้นิมนต์สาวกของเราไปนั่งบนอาสนะนั้นให้ทำการสวดพระบริสเจ็ดวัน คืนไม่มีเวลาว่างสวนติดต่อกันไปสำหรับ,บคำว่าพระพระบริษก็หมายความว่ามนที่พระท่านสวดมนตยิงกันนี่แหละพระดีสวดกันทุกวันทุกวันเขาเดียสวดพระบริสทเมื่อครบเจดวันแล้วอันตรายของเด็กนั้นจะพึงเสื่อมไปด้วยบายแบบนี้นี่เป็นวิธีต่ออายุของคนที่ยังไม่ถึงกาลสมัยี่จะต้องตายในระหว่าง ก่อนอายุไขเพระอำนาจอุปคาตกรรมเมื่อพรามนั้นได้ฟังองค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าแล้วกล่าวว่าพระโคตมะผู้เจริญหรือพระโคดมผู้เจริญข้าพระองค์จะทำมนดกตามที่พระองค์สั่งใน,นจันได้สาวกของพระองค์อย่างไรพระเจ้าข่าพระศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตรัสว่าเมื่อท่านทำกิจเสร็จแล้วจงส่งคน เราจะส่งภาษาวกของเราไปขอให้ส่งข่าวมาก็แล้วกันรามกราบทูลรับวันดีละเพเยคา,าแล้วก็ทำไปสร้างมนดบทำบรมเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครัวลูกจยตายตอนนี้ไม่เหนื่อยเป็นอันว่ามันก็ทำเสร็จองค์สมเดม็พจพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ส่งส่งพระสงฆ์ไปแต่ว่าจำนวนพระสงฆ์ที่ส่งไปนี่ไม่ทราบว่าเท่าไหร่ตามบาลีไม่บอก บรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นก็ต้องผลัดกันส่วนพระบริสเจ็ดคืนเจ็ดวันคือไม่มีเวลาเว้น <c oughs> ไม่ใช่ว่าไปสวดไปเดี๋ยวเดียวแล้วก็กลับทั้งกลางวันกลางคืนสวดติดต่อกันไปหมดกลางวันก็เต็มวันกลางคืนก็เต็มคืน แต่ว่าเป็นของไม่หนักเพราะเวลานั้นสาวกขอคองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่แวดร้อมพระองค์อยู่มีถึงห้าร้อยรูปด้วยกันก็ผลัดกันไปเวลาที่พระชุดนี้สวดพอสมควรพระดีสองชุดที่สองเข้านั่งแทนที่แล้วก็สวดต่อว่ากันอย่างนี้ถึงวันที่เจ็พอในวันที่เจ็ดองสมเด็จพระบรมโลเกเชก็ทงสเสด็จไปเอง เมื่อพระพุทธเจ้าทรเสด็จไปบรรดาเทวดาคนดีพรหมทั้งหลายคนดีมาประชุมกันเต็มจักรวาลทังกล่าวว่าเด็กเทียตายนั้นเพราะอาศัยอารุทธยักษอ์อ่านยากจังอาวะรุทธยักษ์คนหนึ่งบำรงท้าเวสวรรแล้วสิบสองปี เมื่อจะได้พรจากสำนักทเวสุวรรณนั้นได้รับพรว่าในวันที่เจ็ดจากวันนี้ท่านพึงจับเอาเด็กคนนี้นี่เป็นอันว่าคำสั่งนี้มีจำกัดบอกว่าจากนี้ไปเป็นวันที่เจ็ดจงจับเอาเด็กคนนี้หมายถึงว่าทําเด็กให้ตายให้ร่างกายมันตายแต่เอาจิตใจเกลือทิสมานกายไปเป็นลูกน้องของตน ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าอำนาจของบาปปานาติบาตในชายก่อนเด็กคนนี้ได้ทำไม่มากจึงจะกลายเป็นคนอายุสัน้นแต่ความจริงไม่ถึงอายุไขเขาก็มีบุญทำไว้ทำท่องบุญละบาบบุญก็หนักบาปก็หนัก <c oughs> แต่คราวนี้โทษของบาปให้ผลก่อนดีเช่อบุญที่มาพบองค์สมเด็จพระจินวรเข้า เล่าเรื่องนั้นกันต่อไปว่าเพราะฉะนั้นยักษ์ตนนั้นจึงได้มายืนอยู่ในวันที่เจ็ดคือวันอื่นเขาไม่มาพระล้อมอยู่แล้วมาไม่ได้เพราะไม่ถึงวันที่จะมารับเด็กวันที่เจก็มายืนคอยท่าพ็เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสเสด็จไปที่มันดบนั้นพวกเทวดาที่มีอำนาจบุญญาธิการใหญ่กว่ายักษ์คนนั้นมาไปชุมกัน แล้วพวกพรมก็มาบรรดาอิตายักษ์คนนั้นแกเหมือนกับพลทหารนี่พลทหารไปยืนอยู่เมื่อในสิบมาพลทหารก็ถอยออกไปหน่อยหนึ่งจะมาพลทหารก็ถอยไปหน่อยหนึ่ง,นนนงในร้อยมาในพันมาก็ถอยไปตามลาดับในที่สุดทา้ามหาพรหมมาเป็นจอมทัพพลทหารก็ไปอยู่สุดแถวไม่มีโอกาสที่เยาเด็กได้ตลอด ไม่มีโอกาสที่เอาชีวิตเด็กได้ท่านกล่าวว่าระยะที่อาวารุธยักษ์ยืนอยู่นั้นก็ไล่จากเด็กถึงที่สองโยต์แม่เทวดากับผมมาเยอะเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทําพระบริสตลอดคืนยัางรุ่งนี่พระองค์เขาสวดเองเหมือนกันเมื่อเจ็ดวันผ่านไปแล้วล่วงไปอาวารุธยักษ์ ก็ไม่มีโอกาสที่เอาชีวิตเด็กได้เพราะเลยกำหนดคำสั่งนี่คำสั่งเขาเป็นคำสั่งจริงๆผีหรือเทวด,ดาเขาไม่เหมือนคนไม่กลับกลอกในวันที่8เมื่ออรุณพอขึ้นเท่านั้นเวลาที่อรุณขึ้นเถวายอย่างนั้นสองสามีพันยาได้นำเด็กมาถวายองค์สมดเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้า สมเด็จพระสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าขอเจ้าจงเป็นผู้มีอายุยืนนานเถิดตอนนี้ให้พรอย่างนี้ได้ในเมื่อพระพุทธเจ้าได้รับเมื่อเมื่อพราหมณ์ผู้พนพ่อได้ฟังคําให้พรอย่างนั้นจะได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระวิชิตมานว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเด็กคนนี้จะมีอายุยืนนานสักเท่าไหร่พระเจ้าข่า สมเด็จพระบระมาศาสดาจึงได้มีพระพุทธเดีกาว่าพรามณมะโดก่อนพรา์เด็กคนนี้จะมีอายุยืนประมาณร้อยี่สิปีแหมน่าคิดดีในะบาปฟานาธิบาตไม่ได้เอาไปซึ้ก่อนตอนนี้ก็ขอกระตุ้นเตือนใจนิดหนึ่งเพื่อความเข้าใจ ว่าการตายของคนนี่มันมีอยู่สองอย่างคือการธรรณะอย่างหนึ่งอาการมรระอย่างหนึ่งสำหรับการธรระนั้นหมายความว่าตายตามการอายุไขเมื่อถึงอายุไขแล้วทำยังไงยังไงมันก็ตายแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าสำหรับอาการธรรณนันั้นจะต้องตายก่อนอายุไขที่กำหนดไว้ ทางนี้ก็เพราะว่าโนดอำน่อยการโทษปานาธิบาตเดิมที่ฆ่าสัตว์ชีวิตมา,มากมันเข้ามาเล็ดรอนชีวิตถ้าโทษอย่างนี้จะเพียงมีขึ้นถ้ารู้ทันเสียทำวิธีการต่ออายุได้โดยการต่ออายุด้วยความจริงก็ต่อและพูดจะต่อก็ต่อได้เพราะอายุมันยังไม่หมด สมมติว่าเขากำหนดมาว่าคนนี้จะมาเกิดเป็นมนุษย์อายุเป็นมนุษย์ได้60ปีพออายุ10ปี20ปี30ปีหรือเท่าไรก็ตามอุปคาตกรรมมันเข้ามาถึงโทษแห่งการฆ่าสัตว์ชีวิตจะเข้ามาปลิชีวิตในระหว่างตอนนี้เราทำพิธีต่อกันได้แต่ว่าการทำพิธีต่อนั้นต้องมีคนรู้ คำรู้ในที่นี้ก็หมายความต้องรู้เรื่องไม่ใช่ต่อทรงเดชถ้าต่อทรงเดชดีไม่ดีไปต่อไปต่ออายุหมอเขา้าหมอบอกว่าเคราะห์ร้ายแกต้องตายไม่ให้ต่ออายุพราเริ่มต่อหมอก็เรียกเป็นพันเป็นหมืน่นเพป็นนั้นว่าคนนั้น,นอายุน้อยไปเป็นพันเป็นหมื่นบาทแต่หมอมีอายุเพิ่มขึ้นแบบนี้ใช่ไม่ได้ คนที่จะต่อ,อยุได้จริงๆถ้าเป็นพระก็ต้องมีอารมณ์ไม่น้อยกว่าวิชาสามเริ่มพิญญาหกหรือปริสัมมิทายานน้อยกว่านั้นจะรู้เหตุนี้ไม่ได้ยานี้เป็นการที่หลีกเลี่ยงได้แต่ต้องหาพระประเภทนั้นให้ได้เป็นอันว่าในลำดับนั้นสองสามมีพัญญาจึงก็นานนามเด็กนี้ว่าอายุวัฒนะกุมาร แปลว่ากุมมารผู้มีความเจริญในอายุนั่นก็อายุวัฒนะกุมารนั้นเมื่อโตเติบโต,บโต,บโตบ้นแล้วก็มีบุรุษภุมบาศกห้าร้อยคนแวดล้อมหมายความว่าเป็นคนดีมีความรู้มีความประพฤติดีปฏิบัติด,ปตดีปฏิบัติชอบตามระบอบที่บิดามารดาแระพระสางสอน เมื่อเธอเป็นคนดีแล้วก็มีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายยอมรับนับถือประมาณ500คนจะไปไหนก็เป็นไปเป็นคณะห้าร้คนท่านกล่าวตามพระบาลีต่อไปว่าภายหลังในวันหนึ่งเมื่อวิสุสนทนากันในระหว่างโรงธรรมว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายท่านจงดูได้ยินว่าอายุวัฒนากุม,มารจะพึงตายในวันที่เจ็ด บัดนี้อายุวัฒนกุมารน,นี้จะต้องดำรงชีอายุต่อไปได้อีกร้อยยี่สิบปีในระหว่างนี้นนนนเมื่อเธอเติบใหญ่ขึ้นมา <c oughs> ใหญ่ตอนนี้ไม่ใช่ใหญ่มากได้ว่าสั 6, กห้าหกหววคนเดินได้สบสบายเจะไปไหนก็มีคนแวดล้อมถึงห้าร้อยคนถือว่าเป็นเกียรติใหญ่ เหตุงเครื่องความเจริญของยุโคสัตว์เหล่านี้นั้นเห็นจะพึงมีบาลีท่านว่าอย่างนี้เลยไม่ต้องรู้เรื่องกันถ้า,หมา,ถาหมายความนึงนคาพูดว่าแต่ความจริงถ้าคนใดจะต้องพึงตายในระหว่างแต่ปัจจัยที่ทําให้บุคคลน,นั้นจะต้องมีอายุยืนยาวต่อไปได้นั้นคงจะมีแน่นี่ว่าเป็นภาษาไทยจะชัด <c oughs> สำนวนบาลีที่ฟังท่านจริงๆแล้วก็โปวดหัวไม่กันนี่ก็ต้องคอยแก้ไขสำนวนกันลำดับนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตามารบรมศาสันดาสัมมาสพัาสพพะเจ้าทรงเสเด็จมาแล้วถามว่าพิสุทธ์ทั้งหลายบัดนี้เธอไปชุมกันด้วยเรื่องอะไร บรรดาวิสุทธิ์นั้นหลายเหล่านั้นยิงกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันตีพระกวาฆ่าติองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาผู้เจริญพร,ระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าคงไม่ชุมกล่าวกันในเรื่องเช่นนี้คือหมายความปรารภอายุวัฒนะกุมารเป็นเหตุเมื่อเด็กซึ่งจะมีอายุสั้นพันตายเมื่อพบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสตร์เสดาแล้วก็มีอายุยืนนาน องสมเด็จพระพิทกมารจิงสนตรว่าพิกวดูก่อนพิสุทธังหลายอายุเจริญอย่างเดียวเท่านั้นก็หาไม่สัตว์เรานี้ไหวผู้มีพระคุณย่อมเจริญด้วยเหตุสี่ประการค้นจากอันตรายลำดำรงอยู่ตลอดอายุ เมื่อทรงสืบอนุสสนที่พระสัทธรรมเทศนาจึงตัดบาทประคาถาว่าทำสี่ประการคืออายุหมายถึงว่ามีอายุยืนนานวันนะหมายถึงว่ามีผิวพรรณฟ่องใสฟมมีความสวยงามสุขะมีความสุขพละมีกำลังจะเล่นแก่บุคคลผู้ก,กราบไหว้เป็นปกติ เื่อผู้อ่อนน้อมแด่ท่านผู้เจริญเป็นนิดเป็นปกตินี่หมายความว่าปัจจายจะนกรรมคือความที่อ่อนน้อมแก่บุคคลผู้เจริญผู้ทรงคุณเป็นปัจจัยให้คนนั้นมีอายุยืนด้วยมีผิวพรรณผ่องใสด้วยมีความสุขด้วยมีกำลังด้วยเพราะอาศัยมีความเคารพในบุคคลผู้มีคุณข้อนี้ ในเมื่อองค์สมเด็จประจนา,าสีบรมศาสดาสมาราสมพุทธเจ้าทรงตรัสพระธร,รมเทศนาแบบย่อๆแบบนี้จบในเวลาจบที่พระธรมรมเทศนาปรากฏว่ายุวัฒนกุมมารได้สมเด็จพระโสดาปฏิผลและบรรดาอุมบาสศกห้าร้อยคนที่เวดล้อมนั้นแล้วก็ต่างคนต่างได้บรรลุพระอริยผลนั้งหลายมีพระโสดาปฏิผลเป็นต้น นีหมายความว่า500คนบางคนก็เป็นประโซดาบางคนก็เป็นสกิทาคาบางคนก็เป็นอนาคาแต่ยังไม่ถึงอรหรันสำหรับเรื่องนี้ที่นำมาเรล่ราให้บรรดาท่านหลายฟังท่านเยาว่ากันตามในการเจริญพระกรรมฐานก็เห็นว่ายังไม่เข้ากันนัก แต่ดว่ามีจุดหนึ่งเมื่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าทรงตรัสพระธรรมเทศนาเพียงเล็กน้อยเด็กน้อยคืออายุวัฒนะกุมารก็ได้สําเร็จพระสูดาปฏิผลทําไมเขาจึงได้ที่ได้ในตอนนี้กระวาเด็กน้อยคนนี้มีชีวิตตินสีโตขึ้นมาได้เพราะอาศัยความดีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัพพุตธเจ้าทรงสงเคราะห์ มิเช่นนั้นเธอก็ต้องเป็นเหยื่อของยักษ์ท่อ,อไรก็เพราะว่าเธอจะต้องเป็นเหยื่อของยักษ์เนื่องด้วยว่าเธอนั้นจะต้องหมดอายุคือว่าอายุจริงๆไม่หมดแต่ว่ามีกรรมคือปานาธิบาตการฆ่าสัตว์ชีวิตในชาติก่อนจะเข้ามาริดรอนชีวิตของเธอ ถ้บาบังเอิญบินดาของเธอไม่ได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าแล้วพระองค์สมเด็จพระบัทิตเกียวไม่ได้ทรงพระมหากรุณาที่คุณเธอก็ต้องตายแต่เธอมไม่ตายเพราะอาศัยองค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นเหตุฉะนั้นความรักความเคารพในองค์สมเด็จพระบร,รมโลกเชเทศ ่อความรักความเคารพในบรรดาพระอริยสงฆ์ท่านหลายที่ไปนั่งสวดมนต์กันในเจ็ดวันเจ็คืนก็มีอยู่ในใ,นใจของเธอเ <c oughs> มื่อความรักความเคารพมีในพระพุทธเจ้าไม่มีในพระอริยสงฆ์ก็ชื่อว่ามีในพระธรรมด้วยจัดว่าเป็นทุนจุดหนึ่งเทีย่เธอจะได้พระโสดาปฏิีผล เนต่อมาเมาองค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสอย่างนั้นเพราะอาศัยธรรมปีติปรากฏในจิตของเธอแต่ความจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้เทศสั้นเพียงเท่านั้นนอกจากนั้นองค์สมเด็จพระพักวันทรงชี้แจงเหตุผลความเมื่อมีความเคารพในบุคคลผู้มีคุณแล้วก็ต้องละปัญจเวรห้าประการคือไม่ละเมิดสิ่ห้า เด็กน้อยได้ฟังวาจาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาซึ่งมีความเคารพคนแล้วก็มีจิตมั่นคงในสินห้าประการฉะนั้นเมื่อจบพระรรมเทศนาที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารจัดเธอจึงได้บรบรลุประสดาปฏิผลเสริมหลับอุบาศกคือท่านผู้ใหญ่ที่ติดตามมาได้ผลมากกว่าคือบางท่านก็เป็นประสูดาบ้างเป็นสกิทาคาบ้างเป็นอนาคาบ้าง เรื่องนี้จะชี้เห็นนี่ว่าชีวิตของคนที่จะมีอายุยืนยาวนานหรือมีอายุสัน้นก็เพราะอาศัยการมีเมตตาและขาดเมตตาเป็นสำคัญ <c oughs> ถ้ามีเมตตาปราณีไม่ทำลายชีวิตสัตว์บุคคลนั้นก็มีอายุยืนยาวบุคคลใดที่มีความเคารพมีความอ่อนน้อมต่อบคุคคลผู้มีคุณคนประเภทนี้ก็มีอายุยืนยาวด้วย มีวันะผิวพันธ์ผ่องใสด้วยมีความสุขด้วยมีกำลังดีด้วยเพราะท่านช่วยสอนให้ตั้งอยู่ในความดีนี่ระบรรดาท่านพุทธบริสัทธ์ท่านหลายเมื่อฟังคำธรรมเทศนานี้แล้วขบรรดาท่านหลายจงทางกันคิดว่า อายุวัฒนะกุมารเป็นบสูรดาบันได้เพราะอาศัยพระผู้มีพระภาคเจ้าสอนให้มีความเคารพในท่านผู้มีคุณนี่อย่างหนึง่งในรายการหนึง่งอายุวัฒนะกุมารมีความเคารพในพระรัตนตรัยนี่อย่างหนึงงน่งอีกอย่างหนึ่งพระอาศัยมีความเคารพในพระพุทธเจ้าอายุวัฒนะกุมารจึงเจริญสินห้าระการครบถ้วนจึงเป็นบสูรดาบัน เป็นอันว่าความเป็นประสงดาบันนี้เป็นไม่ยากคือมีความเคารพในท่านผู้มีคุณมีความเคารพในพระรัตนตรัยทรงสินห้าบริสุทธิ์เท่านั้นนี่สาหรับครวัตเนนต้องสินสิบพระต้องสินสองอยี่สิบเจ็ดเมื่อจิตมีรมตรงเป็นเอกกตารมอย่างนี้แล้แลวก็ชื่อว่า เป็นภริยะบุคคลในศาสนาขององค์สมเด็จพระปรมีบแก้วอย่างอายุวัฒนะกุมารสำหรับเรื่องนี้โดยเวลาก็เลยเวลามันแล้วก็ขอพักก่อน